ตาดาดาตาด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 า ตาดาดาตาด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 า ตาดาดาดาตาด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 าตา สวัสดีครับซิลเกมเมอร์สวัสดีครับซิลเกมเมอร์ สวัสดีด้วยนะครับง่ายครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็แจก OPE กันนะ โอเคโอ้ กบาทตก เดี๋ยววันนี้ก็เออผมจะบอกก่อนนะครับว่า แจกนี่ก็คือแจกตอน เออ ใกล้ stream จบนะครับก็คือ แบบท้าย stream เมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะได้แจกเผื่อทุกคนที่แบบมาช้านะครับ ที่ได้แจกตอนตอนช้าๆนะครับก็ลิงก์ Discord อยู่ด้านล่างเนาะ มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับโฟฟไงสวัสดีครับสวัสดีครับผมไลฟ์ sub แล้วเลยจังน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอร้อง <laughs> ดีครับสวัสดีครับแจกเจ๊งเฮ้ยแจกเจ๊ง อุ้ย อุ้ย what เออโอเค คนดูยี่สิบเก้าคน โอ้โห ฟ้าแลบปะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวแจกลิงก์ก่อนเดี๋ยวแจกลิงก์ก่อนเดี๋ยวมาเล่นกันนะ เดี๋ยวเรามาแจกลิงก์ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาแจกลิงก์กันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแจกลิงก์ก่อนเนาะ แอนแดนแดน อย่างเร็วเหรอ โอเค เดี๋ยวจบท้าย stream นะฮะแจกลิงก์แล้วนะ ใครอยากมาเล่นกับผมก็มาเล่นได้นะเดี๋ยวต้องแจกท้าย stream นะครับเพราะว่า เออเขาเรียกอะไรเพราะว่าจะได้คนดูจะได้ไหมนี่นะครับผมเรียนอยู่ว่า แตกยังยังครับยังครับ เออสวัสดีน้องออมสิน นะฮะ ใครจะมาเล่นกับพี่ก็มาเล่นได้นะ เออขอร้องล่ะผมเล่นโทรศัพท์เหรอครับอ๋อไม่ได้แจกทางไอ้นี่ YouTube นะแจกทาง Discord นะครับ เร็ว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 เหรอดีครับให้พี่แจกเลยไหมล่ะ หรือจะให้พี่แจกทาง YouTube สวัสดีครับมอคนาเชทีวีนะ สวัสดีด้วยนะสวัสดีด้วย สวัสดีด้วยนะครับผมเล่นบนมือถือเหรอครับครับผม ไม่ไรมันสุ่มใน Discord นะน้องๆสุ่มใน Discord เนาะ โอ้พี่เทเข้าแคนเหรอเดี๋ยวตอนเย็นตอนเย็นโอเค ตอนเย็นนะฮะคนตอนเย็น โอ้คนดูมาไวมาก สวัสดีผู้ชมเออสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตก โอเค โหคนเยอะจัด เอ้ยเกือบตก เออ ไปละ เอาเหรอ ไม่ลุ้นแล้วใช่ไหม ไม่ลุ้นแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวท้าย stream ครับ ค่อยมากันใหม่ก็ได้ ท้าย stream นะ ท้าย stream เพราะว่ารอทุกคนเนาะ จะได้แจก นะครับ โอ้โห คนเยอะจริง คนเยอะจริง ซึนามิ ซึนามิ พี่รอดอยู่แล้ว มาละ ผมเล่นในบนมือถือใช่ไหม เขาบอกว่าซึนามิครับน้องๆ คือเราต้องอยู่ที่สูงเข้าไว้นะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า แจกเลยใช่ไหม แจกเลยไหม แจกเลยกดหนึ่งครับ แจกเลยกดหนึ่ง อ๋อครับผมดีครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ถ้าผมได้ขอเป็นโรได้เปล่า ไม่ได้ครับ ไม่ได้นะ เออ ขอบอกไว้ก่อนนะ กิจการในการแจกก็คือต้องให้รหัสพี่ครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะเล่นใน stream ตัวเองก็คือเอารหัสน้องมาอยู่ใน stream พี่เข้าใจปะ ส่วนใครที่แบบกลัวรหัสหายไม่ต้อง ไม่ต้อง ก็ ถ้าใครกลัวรหัสหายมากๆก็ห่วงรหัสมากๆก็ เออ ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าของพี่มันเป็นกิจกรรมนี้จริงๆ คือพี่ให้ทางร้านเขากดให้นะครับ มาแล้ว แจกยังยังครับ ยังไม่แจกนะ เข้าดิสกันให้เรียบร้อยนะครับ เข้าดิสกันให้เรียบร้อยเนาะ เข้าดิสกันให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมไปซื้อเสื้อพี่กันด้วยนะครับ นะ ลิงก์กลุ่มอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวสวัสดีครับ สวัสดีพี่อนุชาด้วยนะครับ ตอนเย็นกี่โมงเหรอ ตอนเย็นประมาณหกโมงเย็นนะครับ ห้า ห้าโมง ห้าโมง นะฮะ หนึ่ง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 ก็เต็ม โอเค หนึ่งหนึ่งแล้ว หนึ่งแล้วนะ โอเค แจกตอนนี้เลยก็ได้อะ เดี๋ยวไป Discord เลยครับน้องๆ ไป Discord เลย ไป Discord เลย พี่จะเคลียร์เอทแล้วนะ ไป Discord เลย โอเค แล้วเดี๋ยวจะเข้าตัวน้องๆด้วย เดี๋ยวมาเล่นกันเนาะ อ่ามากิจกรรมไม่เยอะเท่าน้องโอ๊ตนะ ใคร ใครอยากจะเล่นกิจกรรมไม่เยอะกับน้องโอ๊ตก็ไปได้นะครับ โอเค นะ ออ Discord กันไว้ดีๆนะ โอเค stream delay ไม่เยอะวันนี้ ให้สามนาทีเนาะ สามนาที อันนี้เป็นรางวัลใหญ่ นะฮะ นี่รางวัลใหญ่เนาะ นี่เป็นรางวัลใหญ่นะครับ หนึ่งใช่ไหม เข้าไม่ทันไม่ได้แน่นอนหรอครับ อ๋อครับผม มันเป็นวิลุ้นนะ หนึ่งคนนะฮะ เอ่อ โอเป โนมิ โนมิ โอเค เรียบร้อยครับ เริ่มแล้วครับ กิจกรรมนะ กิจกรรมสามนาทีเริ่มแล้วนะครับ กิจกรรมเริ่มแล้วนะ กิจกรรมเริ่มแล้วนะครับ กิจกรรมเริ่มแล้ว หนึ่งพัน แจกเลยครับพี่ แจกแล้วเนี่ย พี่ครับทำไมไม่กดให้หรอ ก็ใช่ไงพี่เป็นคนกดให้ครับ เอ้ย ไม่ครับ คือพี่จ้างร้านไอ้นี่นะครับ คือร้านเขาเป็นร้านที่ดีนะ ถูกกว่านะครับ ก็คือร้านนี้ฮะ พี่เดี๋ยวรอเขาเข้าเป็นสปอนเซอร์ก่อนเนาะ โอเค นะครับ พี่ไม่โกงอยู่แล้ว พี่ไม่โกงอยู่แล้ว ถ้าใครไม่ไว้วางใจพี่ก็ไม่ต้องกดก็ได้นะ ไม่ ไม่ต้องกดก็ได้ แต่ว่าพี่เป็นคนที่เชื่ออะไร ไว้ใจร้านนี้เยอะแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเนาะ ขอ Discord หน่อยครับ อยู่ใต้ล่างคลิปครับ อยู่ใต้ล่างนะ อยู่ใต้ล่าง ตอนนี้คนกด ยี่สิบสาม คนนะฮะ อยู่ใต้ล่างนะ ทำไมเกม BLOX fruit เปลี่ยนไปเหรอ เอ่อ คืออะไรนะ ลิงก์ Discord อยู่ด้านล่างนะ ลิงก์ Discord อยู่ด้านล่างนะ เอส ซี แอดมี แอดมีเต็มหมดเลย ขอขอละ โอเค ผมเข้าดิสไม่ได้อะ ผมก็ไม่ได้สินะ โอ้ย เสียดายจังนะฮะ กิจกรรมเริ่มแล้วนะ กิจกรรมเริ่มแล้ว ยี่สิบห้าคนอยู่นะ ยี่สิบห้าคนอยู่ เริ่มแล้วนะฮะ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแล้ว อ๋อครับผม มามามา ยี่สิบหกคนแล้ว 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 หนึ่งล้านนาทีเลย โอ้โห รอชาติหน้าเลยครับพี่ ผมคนแรกครับครับผม สู้ๆนะ สู้ๆ เออ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะฮะ วันนี้ผมก็อยากจะเล่นกับ เอฟ ซี นะ ใครที่เป็น เอฟ ซี ตัวจริงก็มาเล่นกับพี่กันได้นะครับ <laughs> อันนี้รออยู่ ยี่สิบเจ็ด คนแล้วครับ ยี่สิบเจ็ด คน เหลืออีกหนึ่งนาทีนะ หนึ่งนาทียี่สิบสี่วินะครับ หนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวิ เอ้ย หนึ่งนาทียี่สิบสี่วินะ เหลือหนึ่งนาทียี่สิบสี่วิ ครับ ยี่สิบสี่วินะ นาทียี่สิบสี่วินะครับ ตอนนี้เหลือหนึ่งนาทียี่สิบสี่วิเนาะ ต้องจิกให้ได้ <laughs> โอเค ห้าสิบสามวิ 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 แจกกี่ผลนะครับพี่ แจกผลเดียวนะ แจกผลเดียว เดี๋ยวพี่จะมีกิจกรรมต่อเนาะ กิจกรรมอะไรไม่รู้ แต่น่าจะมีต่อแล้วครับ แจกยังครับ นี่นะครับพี่ นี่แล้วนะครับ พี่เริ่มแล้วนะฮะ เริ่มกิจกรรมแล้วนะครับ พี่เริ่มกิจกรรมแล้วเนาะ พี่ไม่รอช้าแล้วเนาะ โอเค นะฮะ พี่ไม่ได้รอช้าแล้วนะครับ ว้าว สามสิบคนแล้ว สามสิบคน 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 ยี่สิบสองวิ ยี่สิบสองวิครับน้องๆ ยี่สิบสองวิ โอ้ ขอให้ได้ใช่ไหม ขอให้ได้นะ รถจุด เออ ฉี่ล่านแล้ว อ๋อ ใจเย็นๆนะโม นะโม นะโม ใครจะออก ใครจะได้ไป ลุ้นสุดๆ ลุ้นสุดๆ ลุ้นสุดๆนะฮะ ลุ้นสุดๆ โอ้ย คนเยอะจริง คนเยอะจริง สามสองหนึ่ง เอ้า พี่ได้ น้องๆ <laughs> พี่ได้ <laughs> พี่ได้เองเฉยเลย โอเค อีกรอบ อีกรอบ พี่ได้ พี่ได้เอง โอเค พี่ได้ <laughs> โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เออ เป็นโอกาส เป็นโอกาส โอกาสอีกรอบ อีกรอบ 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 โอกาสอีกรอบ ใคร ใครมาไม่ทันก็โอกาสอีกรอบนะฮะ พี่ได้เองนะครับ <laughs> เออ เจริญละ ทำไมไม่ได้ของตัวเองวะเนี่ย ของอื่นไม่เห็นจะได้สักที โอเคครับ โอเคครับ นะ เอาห้านาทีเลยรอบนี้ เอ้า เอาสามนาทีพอเหมือนเดิมแล้วแหละครับ เพราะว่า ครับ อ่า หนึ่งนาที <laughs> เกิน <laughs> นะครับ โอเค สามนาทีนะ สาม เอ็ม โอเค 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 อืม แจก โอเค เรียบร้อยครับ กิจกรรมเริ่มอีกแล้วครับ กิจกรรมเริ่มแล้ว กิจกรรมเริ่มแล้ว โอ้โห คนไวจริง นะฮะ ได้แจกอีกสักรอบนะฮะ เอฟ ซี นี่พี่สุดยอด ภูเขาไฟยังอยู่ทางนู้นเนาะ สวัสดี สวัสดีด้วยนะฮะ เอา ไปไปไปกดกัน กดกัน ยังมีโอกาสอยู่นะฮะ ยังมีโอกาสอยู่ เมื่อกี้พี่ได้ของตัวเองนะ โอเคนะฮะ พี่ก๊อฟอยากเป็น วี ไอ พี เลยผมหาตังค์ไม่ได้ครับ อ๋อครับผม ไม่ได้ใช่ไหม ต้องทำยังไงอะครับ พี่ปอมากดด้วยเหรอ ใช่เหรอ จริงป่ะเนี่ย พี่ปอออนดิสอยู่เหรอ เฮ้ย พี่ปอออนดิสอยู่ สวัสดีพี่ปอด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้พี่ปอเป็นแอดมินนะ นะครับ เดี๋ยวผมให้พี่ปอเป็นแอดมินนะ เอ่อ ยูทูบเบอร์ไป โอเค พี่ปอได้ยศแล้วนะฮะ พี่ปอได้ยศเป็นยูทูบเบอร์นะ <laughs> พี่ปอมากดด้วย พี่ปอมากดด้วยนะครับ สวัสดีพี่ปอด้วยนะครับ ใช่พี่ปอนะ ใช่ไหม น่าจะใช่ อ่า เฮ้ย พี่ปอออนดิสอยู่ ฮะ เดี๋ยว พี่ปอ อืม what what do you want เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าไม่ใช่ละ ไอพี่ปอเหรอ พี่ปอมัน พี่ปอไม่ใช่เหรอ คนแรกเหรอ หนึ่งนาทีใช่ไหมหนึ่งนาที เกินหมดเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะดูนะ อีกหนึ่งนาทีสามสิบวินะหนึ่งนาทีสามสิบวิ stream มัน อู้ ขอบคุณ donate สองร้อยยี่สิบบาทจากน้องสดิพล ขอบคุณน้องโอ๊ตมากนะคะ ขอบคุณน้องโอ๊ตมากนะ โอ้ มาแล้ว น้องโอ๊ตมาแล้ว โอ๊ตมาแล้ว เขาไปเป็นมะเร็งเกงกอง มานองมาแนงนับ โอ้ ขอบคุณน้องโอ๊ตมากนะคะ ที่เทิมท็อป donate ให้นะน้องโอ๊ต ขอบคุณน้องโอ๊ตมากนะคะ โอเค นะครับน้องโอ๊ตขอบคุณว่า อุ้ยอุ้ยโอ้ no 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 นะฮะหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวอฮะ พี่ปอเข้าดิสพี่ อ๋อ ว้าว epic ใช่ไหม ดูดิว่าใครได้ครับ ดูดิว่าใครได้ แต่สี่สิบสามวินะสี่สิบสามวินะครับ ยังมีเวลาอยู่นะฮะ สี่สิบสามวินะสี่สิบสามวินะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ยังมีเวลาอยู่นะ ยังมีเวลาอยู่ ใครได้ ยังยังยี่สิบแปดวิยี่สิบแปดวิยี่สิบแปดวินะครับยี่สิบแปดวิ ยี่สิบแปดวินะฮะยี่สิบแปดวินะครับยี่สิบแปดวิ ยี่สิบแปดวิยี่สิบแปดวินะฮะ โอ้โหหนาแน่นหนาแน่น นะครับสวัสดีน้องออมสินด้วยนะ อาวิต้องทำไงค่าผลแสงขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้องออสมากนะ โอ้ยตื้นตันใจ ไม่มีอะไรจะพูดมาคารอฟได้ครับน้องๆมาคารอฟนะคารอฟที่ยิงพี่บ่อยๆได้นะครับ มาคารอฟนะครับโอ้ โอ้โหสวัสดีผู้ชมสี่สิบห้าคนด้วยนะครับ มาคารอฟได้ งั้นไม่โดนแล้วเปลี่ยนใจเหรอใจเย็นพี่ติโดยได้อยู่นะยังโดนได้อยู่ โอ้ย มาคารอฟดีใจด้วยครับ อ่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าตัวน้องเนาะ เอ่อ ถ้าเขาไม่สะดวกให้รหัสพี่พี่ข้ามนะครับ นะครับ ยังมีกิจกรรมอีกครับโอเคเอามา โอเคครับได้แล้วครับว่าฟุตกี่โมงฟุตหกโมงเย็นนะผมจะ stream มีกิจกรรมเยอะมาเลยมาเลยโอเคเดี๋ยวรอต่อจากน้องโอ๊ตนะใครอยากไปได้กิจกรรมก็เฮ้ยใครอยากได้พวก อ่าน้องมาคารอฟมาละโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าตัวมาคารอฟก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปคุยกับทางร้านก่อนนะครับ อ่าได้แล้วได้แล้วได้ผู้โชคดีมาแล้วนะฮะได้ผู้โชคดีมานะฮะ พี่ได้ผู้โชคดีแล้วเดี๋ยวพี่ขอเข้ารหัสเขาก่อนเนาะ นะครับ โอเคพี่เข้ารหัสน้องเขาเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะ เอฟ ซี โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ยังอยู่ต่อเฮ้ยพี่ได้ซาบซึ้งในตัวจริงๆเลย โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตคุยกับทางร้านครับ อะไรนะ ดีครับเร็วๆสวัสดีครับสวัสดีครับแตกแตกใช่ไหมแตกเฉย โอเคมา โอเคนะพี่ขออนุญาตคุยกับทางร้านก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปเอ่ออยู่ เอ่อขออนุญาตเข้า BLOX fruit นะฮะ ขออนุญาตคุยกับทางร้านก่อนเนาะ นะครับน้องมาคารอฟนะครับ เดี๋ยวรอแอดมินเขาตอบก่อนเนาะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้ารหัสน้องนะครับ เออนะครับแป๊บนึงขอเหรอครับ ปอนใครได้ต้องทำไงอะครับสิบสามวิใช่ไหมอยากได้อยากได้ เออไม่ได้ไม่ได้นะครับขอโทษด้วยนะโหไม่ได้โมโหใช่ไหม มาคารอผมได้เหรอ อ๋อครับผมครับผมขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะโอ๊ต XD stream ตอนไหนเดี๋ยวน้องโอ๊ต stream ตอนไหนครับน้องโอ๊ต stream ตอนไหน น้องโอ๊ต stream ตอนไหนครับน้องโอ๊ต โอ๊ต stream ตอนไหนครับน้องโอ๊ต โอ๊ต stream ตอนไหนอะ พี่โอ๊ตไลฟ์เลยกระทิงแดงคนกลัวผีได้เฉย คนผลกดร้านอยู่ไหนเหรอครับ คนดวงดีสองพันยี่สิบ โอเคแอดมินเขาตอบแล้วนะ เอ่อเบอร์วอครับเบอร์วอขอเบอร์วอ ใช่ครับใช่ครับ แป๊บหนึ่งนะมาคารอฟครับพี่อย่าเพิ่งไอ้นี่นะเดี๋ยวพี่ขออนุญาต อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคโอเคครับขออนุญาตโทษโทษด้วย <laughs> เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคนะฮะใจเย็นใจเย็น พี่โอ๊ตโอเคครับใครได้โอเปะอะครับเออน้องไอ้นี่นะฮะน้องมาคารอฟนะครับ เออ BLOX fruit ประมาณหกโมงเย็นนะ <laughs> ไอ้ห้าโมงนะห้าโมง อ๋อจะไปเล่นกับพี่โอ๊ตแล้วใช่ไหมเดี๋ยวรอพี่โอ๊ตไลฟ์กันนะครับขอโทษด้วยนะ โอเคนะ โอเคเอ็นมีเขาตอบแล้วเอ็นมีเขาตอบแล้วนะแป๊บนึง นะน้องๆขอโทษด้วยนะขอโทษที่ทำให้ช้า โอเคพี่เล่นตัวรหัสพี่ไปก่อนเนาะ อ่าสวัสดีผู้ชมสี่สี่สี่คนด้วยนะอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะอุ้ย what อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเปโอเปครับโอเปโอเปแอดมินบอกว่าของใครเหรอ นะแป๊บนึงนะขอโทษที่อ่านคอมเมนต์ช้าด้วยนะ ขอโทษด้วยนะขอโทษประการใดจริงๆด้วยนะครับขอบคุณขอโทษด้วยนะครับ แคนไอไฮเสียใจใช่ไหมอ๋อครับผม โอเคพี่จะเข้าเออร้านแอดมินแล้วนะ นะ โอเค นะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะพี่โอนให้ทางร้านแล้วเนาะ โอเค มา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 ได้แล้วฮะ โอเคครับผม ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว เดี๋ยวแอดมินเขาตอบแล้วเนาะ เดี๋ยวพี่จะ เออเล่นกับน้องๆด้วยเนาะวันนี้ โอเค นะขออนุญาตขออภัยที่ช้านะ พี่แจกอีกไหมครับ ร้านไหนอะครับ เอออ่ะพี่พูดให้ก็ได้หนึ่งครั้งนะ ร้านแบร์ช็อปนะครับ เป็นร้านที่ขายบริการรับกดผลปีศาจเนาะ ราคาถูกนะครับ rate หกถึง rate เจ็ดจุดแปด แล้วก็มีขาย ไอ ดี เอ่อของ ของ ไอ ดี ของ BLOX fruit นะครับ ราคาถูกๆเนาะ ใครที่แบบงบน้อยแต่ว่า งบน้อยแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร งบน้อยแต่ว่าเขาเรียกอะไร อยากได้รหัสโหดก็แนะนำนะครับ ร้านแบร์ช็อปนะครับ นี่ขายของมาเลยนะเนี่ย โอ้โห อุตส่าห์ขายของน้องๆ นะฮะ โอเค พี่ตอบแอดมินเขาแล้วเนาะ เดี๋ยวรอพี่ เดี๋ยวรอแอดมินเขานี่นะครับ นานี่ นานี่ ร้านไหนครับ พี่แจกอีกไหมครับ หมีตามมาด้วยหรือ อุตส่าห์มาส่อง XD ใครคือหมีครับ หวัดดีประชาชน โอ้ย หืม ตั้งชื่อสโก้เลยครับ โอเค เออ ส่งมาแล้วครับ โอเค แอดนะฮะ แอดเขาน่าจะ แอดเขาบริการไวมากนะฮะ แต่ว่าอยู่ที่มือเราด้วยเนาะ ขอ ขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ นะฮะ เออ อะไรบ้าง เนียนจังว่าเพื่อน พี่โอจะไลฟ์ละ <laughs> ครับผม ร้านแวร์ช็อปรับกดผล และมาสนะครับ <laughs> กระทิงแดงสู่ใจสิ่งนี้ดี ขายราคาถูกรับฟาร์มเวลด้วย ใช่ใช่ใช่ เออ น่าจะใหม่มั้ง ใหม่นะ ใช่ไหม ใหม่นะ น้อง น้องเขาน่าจะอยู่ใหม่นะ โอเค มาคารอฟน่าจะอยู่ใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเข้าตัวเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าร้านนี้จะของจริงหรือเปล่านะฮะ แต่พี่เชื่อใจเขาอยู่แล้วนะว่าร้านเขาของจริง โอเค พี่ตอบแอดมินละ โอเค ดูซิว่าแอดมินเขาจะยังไงนะฮะ นี่พี่เจอเซิร์ฟแอดมินแล้วนะฮะ ขายราคาถูกแล้วฟาเวอร์เลย โอ้โห นี่คนนี้ นี่แอดมินไหมเนี่ย What my name เนี่ย เออ ผมหันแจกโอเปมาทันแจก เรียบร้อยแล้วครับ พี่รางวัลออกแล้ว ใจเย็น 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 พี่ไม่เกี่ยวเด้อ ลุงครับ อย่า stream นี้เลยครับ อ๋อ อย่ามาใช่ไหมดีครับ สวัสดีครับ มาดีแล้วนะครับ เอารถถังไปยิง ไม่เอา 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 ขอลิงก์กดผลหน่อยครับ เออ ร้านกดผลหน่อยใช่ไหม อ่ะ แบร์ช็อป ผมขายให้ก็ได้ ขายฟรี ขายฟรี เออ อยู่โลกเก่า โลกเก่า ไม่ผิดแอด โลกเก่า <laughs> โทษโทษโทษแอดแอดโทษ นะเขาอยู่โลกเก่าเนาะ โอเคมาคารอฟอยู่นี่แล้วนะตัวมาคารอฟนะครับ เดี๋ยวดูแอดว่าจะตอบอะไรนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมได้แล้วนะครับ อยู่โลกเก่าแอดอยู่โลกเก่า โลกเก่าครับ นะฮะคุณผู้ชมขอโทษด้วยนะขอโทษที่ทำให้ช้าด้วยนะครับ ขอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะ โอ้ ร้านแบร์ช็อปเกียนป่ะพี่ไม่เกียนครับร้านนี้พี่มั่นใจได้เลยไม่เกียนนะครับ เออร้านกดผลนี่ครับคือธรรมดาเนี่ย rate ห้าได้แค่ หมีเนียนเกิน เออโอเค เดี๋ยวพี่ไปดูที่เกาะเออแอดน่าจะอยู่เกาะนู้นเนาะ เกาะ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 กี้ แจกยังครับลุงใจดีนะไม่รู้รู้จักลุงเหรอครับรู้จักครับพี่รู้จักอย่างดีเนาะ อ๋อไม่อยากรู้จักลุงไม่ได้ถาม อะไรของกูวะเนี่ย โอเคครับ เอ่อพี่พูดคำโยงคำหยาบก็ขอโทษด้วยเนาะ หลุดปากอะบางทีอะ อยู่ไหนอะ น้องนี่ พี่ก็งงกับตัวเองตัวเองร้านแบร์ช็อปมีจริงหรอด้วยนะ นี่แหละน่าจะแอดมินนะน่าจะเป็นแอดมินนะฮะของแบร์ช็อปนะ พี่ไม่เกี่ยว <laughs> พี่ไม่ขอไอ้นี่พูดแล้วนะแอดมินมาแอดมินน่าจะมาเองเลย นะฮะแอดมินมาเองเลย นะแอดมินมาเองเลยนะฮะ แยกแจกยังครับแจกเรียบร้อยแล้วเนาะนี่แอดมินมาแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยเนี่ยผู้ชมกดแล้วนี่น้องมาคารอฟเรียบร้อยแล้วนะครับน้องมาคารอฟนี่ น้องมาคารอฟครับได้แล้วนี่ของจริงน้องๆดู น้อ ของจริง XD ฮะ XD โอเคแอดมินเขาก็มีนะฮะนี่ได้แล้วนะฮะน้องมาคารอฟของจริงไปดูพี่โอ๊ตขอไลค์ละบ๊ายบายครับเคยไปดูพี่โอ๊ตก็บ๊ายบายแล้วนะใครอยากจะดูพี่ก็ ของจริงอ่ะพี่แจกของจริงอ่ะ พี่บอกเลย คัดสรรคุณภาพดีๆมาให้น้องๆเท่านั้นอืม หยุดแล้ว แจกยังครับแจกไปแล้วนะ แจกไปแล้วนะครับแจกไปแล้วแจกไปแล้วโอเคเรา skill แรกกันดีกว่าฟิง ปูมโหหล่อเท่จริงเลยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมันหล่อเท่มากเลยนะฮะ เดี๋ยวปรับกราฟิกก่อนนะ โอเค อ่าจะได้ลื่นๆนะขออนุญาตนะ นะของจริงครับได้แล้ว นะของจริงนะฮะ ได้แล้วนะฮะได้แล้วโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตคืนรหัสน้องเขาเนาะ โอเคครับได้แล้วนะ ได้แล้วได้แล้ว แล้วครับ ได้แล้วครับ เอารหัสคืนไป นะขอโทษด้วยนะผู้ชมใครที่ไม่ได้เดี๋ยวมาใหม่เนาะ กิจกรรมห้าพันเนี่ยสุดยอดสุดละ โอเคเดี๋ยวไปยิงปืนสักตานะฮะแจกเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยพี่แจกจริงนะพี่แจกจริงพี่ไม่ได้พูดเล่นนะพี่บอกแล้ว อืมพี่ก็แจกจริงอ่ะน้องๆนะฮะพี่แจกจริงนะฮะ โอเคเลทฟาร์มราคาถูกต้อง โอ้ยแบร์ช็อปอย่ามาขายของในนี่นะ แจกอีกไหมแจกอีกไหมแจกไงอ่ะอยากได้อีกไหมโอ้ขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยเนาะ โอเคโอ้โหคนช่วยยังเยอะอยู่ขอบคุณที่ติดตามกันมาเรื่อยๆนะครับ มามามาแจกจริงพี่บอกแล้วว่าพี่แจกจริงน้องๆฮะ โอเคพี่คืนรหัสน้องเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเครหัสน้องก็คืนไปเนาะพี่ไม่เอาละ พาม ช่องโอ๊ตดี stream แล้วเหรอ โอเคใครอยากไปดูน้องโอ๊ตนะครับก็สามารถไปดูได้นะฮะน้องโอ๊ตเขา stream แล้วนะ แต่ใครที่อยากจะยิงหัวพี่ให้แตกก็มายิงกับพี่ได้นะครับ คือเฮ้ยน้องโอ๊ต stream เหรอเดี๋ยวพี่ไปลุ้นรับด้วยดีกว่านะครับ โอเคครับโอเคครับ มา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  น้องโอ๊ตใช่ไหมเดี๋ยวดูน้องโอ๊ตก่อน น้องโอ๊ต stream ยังเนี่ย ดีครับสวัสดีครับ สวัสดีช่วงที่สามสามสิบสองคนด้วยนะครับใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆลักษณะแบบนี้นะครับก็ อย่าลืมไปดูน้องโอ๊ตได้นะ โอเค นะฮะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอ่อ ปิด stream ก่อนนะฮะเพราะว่า พี่จะไปเล่นกิจกรรมน้องโอ๊ตด้วยนะฮะอยากได้ใช่ไหมนี่ครับพี่กดให้จริงๆเนาะพี่ได้พูดเล่นนะเนี่ยนะพี่ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ โอเค ไปเดี๋ยวพี่ขออนุญาตปิด stream เนาะบ๊ายบายพี่มาแจกแค่นี้แหละ อ่าไม่ดูนานเลยคิงคุงบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะรักทุกคนนะจุ๊จุ๊จุ๊ ทุกคนนะครับรักทุกคนนะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันตอนห้าพัน Robux นะเอ้ยตอนเจอกันเจ็ดร้อยห้าสิบ Robux นะครับเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมแจกนี้นี่นะครับห้าโมงเย็นเจอกัน BLOX fruit นะครับ มาเดี๋ยวพี่จะรับคนเข้า clan บ๊ายบาย see you next week ไปละ <laughs> รัก เอฟ ซี นะบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย นะบ๊ายบายบ๊ายบาย